สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะคะ พี่น้องวันนี้นะคะจะพาไปดูวิถีชีวิตแบบบ้านๆเนาะอยากกินอย่างนี้เบิดอยู่บ้านสวนพี่น้องมา มาดูมาดูมาดู ได้ล่ะนี่ว่าล่ะ ไข่มดแดง
เดิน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 ลงมาเดินเดิน ลง
อีว่ามาบอกข่อยเฮียมาซ้ำก็เฮียโคบลงขี้ดินเบิดเนาะเกิดมาบ่เคยเฮียจังซี่
อุ้ยดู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 
มีแต่ระยะนั่นเด็กใครมัน โอ้ยเห็นที่บอกคู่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 โคบลงพุ่น เคยข่อยเฮียว่าลงขี้ดินเบิดเนาะ
ไปหาแหย่ไข่มดแดง
ไป ไปเงี้ยเงี้ยนี่
ข้างหลังที่ใครหลายบ่ข้างทั้งมุมมีบ่นั่น
ห้างนี้ห้างไรนี่
โอ้ยนี่นี่ทางลงห้างแล้วกันนะ
อืมเป็นงานแห่งไหนดิ
เจ้าเฮียเป็นอยู่บ่เกิดมา
อืม
เคยเฮียบ่
เนี่ย
ว่าเนาะ
อ๋อบ่เคยไปเฮียเฮียบ่ใครมาแดง
บ่
ตัว
ยังไงคือสิได้กิน
เอออยู่บนนอกเนาะ
ฮะ
ยังไงคือสิได้กิน
คือเอา
ยายยิงเราซื้อตลาด
เข้าไปรวมมันจะหัวหน้าตามา
อย่าเข้าไปเด้ออย่าเข้าไปเด้อ
กับกับบัตรกับ
ถอยมาพี่พ่ออื้อเสียวอันนั้น
นี่เบิ่งห้างนี่เบิ่งห้างใหญ่ๆนี่บ้าน
โอ้เบิ่งให้ไงล่ะ
ห้างใหญ่ๆนี่
ซูมซูมเห็นไหม
ไม่อยาก
กี่กี่บ้างพุ่นพุ่นพุ่น
หืม
เห็นใครมาพุ่น
เออ โอ้บุญเฮียว่าละบุญนะ อันอยู่อันห้างน้อยๆนั่น อันอยู่ง่ายน้อยๆนั่น
แม่เบิ่งบักฮวง อุ้ยแม่ห้างเต็มเลย นะ
กินก็โคก็หวานเลย
คูลงขี้ดินพุ่น
ไปละใครมัน
เดี๋ยวมันคูลงอยู่นั่นบางอันคูลงอยู่นั่นข้างไหนข้างปลายมันน่ะ โอ้มันลงแล้วมันเน่ามันคูลงขี้ดินนั่นแหละ
ข้าบุญไว้ข้าบุญไว้เขา
พี่ บอก
อันนี้แม่อันตื่นกันไป
โอ้โหพุ่นกี้กี้เห็นว่าคูโคลงพุ่น
เออพุ่นน่ะ
ดูเรียบร้อย
รู้มาไร
อันนี้ น่ะ
มันให้ไงเนาะ
อืม
เออ
มันอยู่ไกลน้ำบ่เฮือนคือใครหลาย
อู้นั่นน่ะ เต็มเลย
โอ้พุ่นเต็มขี้ดินอยู่พุ่น
<laughs> โอ้ลงกี่ดีหลายกว่า
คูลงขี้ดิน
แต่มันดังแม่แม่มันดังแปะแปะ
ใครดอกลงปูนอยู่นี่ข้ามขึ้นไปเก่าวันละ
เห็นไหม
นั่งใหญ่กว่าอันแนวแง่เว้ย
บ่เคยแย่เลยได้เกิดมา มันแย่เป็นบ่
อืม
นี่เนาะ
เต็มกี่ดีตรงนี้ไปหุ่น
พุ่นเลยอยู่ขี้ดินเห็นบ่ มันคูลงขี้ดินพุ่น
นั่งใหญ่โหด
อืม
มันให้ไงกว่านั่นที่หลังมันหรอคูออกนอกปากมัน
นี่เงี้ยว่าต้องห้างหน่อย ยังไม่ย้อนใจ
ไอ้ไหน อ๋อมันก็หลายห้างแต่ละ
อ๋อต่อกันเนาะ
ลุมลุมแหงไง
ยังไงไม่เป็น ขนาดนั้น
อืม
นี่หน่อย
นั่งหน่อยเนาะ บ่จับน้ำดอก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
โอ้หลายหั่ง
เออห้างนี่หลายอยู่นี่
นั่นแม่นะ
มันปูลงกับสร้างมันเดี๋ยวนี้โอ้ยหมดขนาดเดียวกันแม่แบบนี้แม่ลูก แต่ละใบมันไม่ใช่ล่ะ
โอ้ยเมียนบาน
นี่ห้างนี่ห้างยังไง
เดี๋ยวอันก็คนไปคือเก่า ตรง ตรงเลย
เต็มเลยนะ
มันเป็นตะมีหลายอยู่ได้เนี่ยมันคูลงมาแล้ว มันมาเทียงได้แบบนี้วะ
มา โรงพยาบาล
ที่ตำรวจ
โรงพยาบาล มันมาห้าหอดขาแล้วโอ้ยบุญ
โอ้บักหลายเรื่องใครมัน โอ้เมียแบบไร
ถือไว้ได้ต่อ
เรื่องอะไร
ถือไม้ไว้ มันกัดข่อย
คนละคนละประเภทคือใครเฮ็ดคือใครเฮ็ดคือใคร
เออพอลงพอลง
เฮ็ดคือใครเฮ็ดเป็นที่บอกแม่ใหญ่
กัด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 
อย่ามาเนี่ยลูก
อืม
คนนี้ยังอีกอยู่ได้หนตะวันมันสิการเฮาได้บ้างเฮาบ่มีหม่องยืนได้บ้าง
ไม่จัด
พอแล้วพอแล้ว
เอาฟังแน่นเบิด อันนี้ห้างหนึง เบิดละบ่
แล้วล่ะเอาเกิดมา
ยายโอ้ย ข้าจะไปเบิ่งโซนนั่นโซนพี่ปีนเบิ่งเฮียเบิดอ่ะเอามาเอามาเอามดแดงกัด
ออกมาออกมา
เต็มลูก
เห็นไตออกกันเลย
อืม
<laughs> มีแต่เมีย
แม่บ้าง
กินไก่มัน
เอาแล้ว
เมียนออกมันน่าจะเห็นไข่มัน
งานเราก็จะ
นั่นห้างหนึ่ง
ข้างในมันมีอยู่ มันไตออกกัน ข้างในไปทุกคน
อืม เสียยกไปไกลเนี่ย โอ้ยไกลไปเก็บดอก
อยู่กันมาได้ได้ก็หมด
<laughs>
เดี๋ยวไปดูโครงการใหม่ที่ดูอย่างนี้สิเฮ็ดอีหยังอยู่
นายว่าเล็กนายเล็กต้องทำนู้นจะบอก
มันบอก
อย่างนี้ต้องทำนู่น
มันได้ทำ
นายเล่นอะไรเรียน
โครงการใหม่นี่ดูได้มา ด้วยสิโคตร
นี่มองจับป่านั่น
หลอก คุณเลิกก็บ่
หลอกสะ
เลิกก็
แต่มันแล้วก็เกามันบ่อยู่น้ำแหม
อืม
มันตื่นมาหนาแรงมาน้ำมันบกเบิดเบิ่งป่าเพียงพุ่น
ครับผมบรรยากาศ สวนลุย
รถ
จอจอน้ำไหลมาบ่
รถแพ้ว ใส่ บ่แล้วเพิ่นก็เฮ็ดทางลงเด้น่ะ
ดินดินคือว่าไปแซงเข้าสนามดิน
ก็สิเอาดินนี่ล่ะไปใส่ให้เรา
รถเขามาทางไหนเมาน่ะ <laughs> นี่มันล่างพวกนี้เออเออเขานี่
นั่นเด้มันมาได้อยู่เด้อนั่นหม้องหั้น
เออโอเค
เป็นปองมาอยู่เด้ แต่มันเป็นปองมาก็ถอยมานี่ก็จกใส่จกใส่แล้วล่ะ จะเอาดินไปใส่อีกล่าสุดบ่พอบ่พอจักเทื่อดิน ใส่แล้วใส่อีกอยู่
โครงการบ่หยุดหย่อนมันขยายไปได้ปะ
โครงการบ้านในฝันของเรานะคะก็นี่ล่ะสิยกวันที่สิบสี่เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ให้ชมนะว่าเป็นทรงแบบไหนเดี๋ยวมารอชมพู้นล่ะเนาะมื้อยกเพิ่นสิเฮ็ดรูปมาให้เราเบิ่งบ่
หืม
เพิ่นสิเฮ็ดรูปมาให้เราเบิ่งอยู่เดะเนาะ
น่าจะอยู่นะ
เดี๋ยวจะมาให้ชมว่าเป็นบ้านทรงอะไรนะคะสวยขนาดไหนนะคะทุกคน
หนูสวัสดีอย่างหนึ่งหนูไม่เห็นสวัสดี
เต้นให้เบิ่งกันเต้นให้เบิ่งกัน เต้นให้เบิ่งกัน เอาก็ร้องเพลงได้ไหมล่ะเนาะอยู่ซื่อก็เต้นโลด
เบนนาม เบนนาม
ไปนะ
เบนนามเบนนามบโลเรเบนนามเบนลามเบนลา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 มโบนลาม
หัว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  แต่ละเต้นกันนะ
โบนลามโบลามบเลเบโคนลาม
กินอะไรกินอะไรที่เด็กขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเขาสิเต้นขอบคุณค่ะ
อ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ ว่าเฮ็ดก็เฮ็ดโลดเนาะพ่อใหญ่นี่นะโอเคกันนะขอบคุณค่ะกันนะ ขอบคุณค่ะแบบใหม่พัชรีกันนะ
ครับ
ไม่ใช่เรียนเสร็จหรอวะ
ยิงเลย เมื่อกี้มันมัน
บรรยากาศบ้านสวนพี่น้องครับเอ่อวันนี้เราเราหยุดงานกี่วันเนี่ยเราหยุดกี่วันเนี่ย
สาวดำสาวดำบรรยากาศบ้านสวนนะคะวันนี้เราหยุดงานหยุดอีกสองวัน
นี่ลำเพื่อพี่น้องเจอกัน
พูดละ วันที่หนึ่งจะสิมีงาน
ศรีธาตุอยู่อุดรนะครับ
เดี๋ยวข้าวแรกจักหน่อยเฮาสิออกไป
กี่เรียกบอกข้อกี่เรียกบอกข้อ
บันดาลไปหานี่โอ้ยก็ซุ่มไก่โพด
เอาแม่ว่าจะถึงไหนจะไปงานบ่
นี่เลยไปนอนพุ่นเด้
ว่า
สิไปจัดสวนนี่ล่ะแดดอ่อนแล้วเขาสิพากันโอ้ยสิพากันจัดสวนแล้วเรารอเซ็นสัญญาเซ็นอ่ากับช่างรับเหมาทำบ้านนะคะเพิ่นว่าสิมาเซ็นสัญญามื้อนี้เฮาก็เลยรอเซ็นสัญญาแล้วเฮาจั่งสิออกไป
เจ้าแต่งให้มีบุญเด้อเคบ่
บ้านนิลุยนะคะเดี๋ยวพาไปชมกันว่าตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วมันสวยงามขนาดไหนนะคะโอเคทุกคนบ้านสวนเรามีทุกอย่างนะคะอยากกินอะไรก็ได้กินนะคะใครอยากมาเที่ยวบ้านสวนก็มาได้เด้อยินดีต้อนรับนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ถ้าเราได้พ่อกันแน่
เนี่ย
ไม่วันนั้น
โอ้งามอยู่เลย
ค่อยว่า
อะไรเจ้า
ค่อยว่างาม
บรรยากาศบรรยากาศ
อุ้ยกี่แสนแสน